สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดแปด SEL เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันหนึ่ง คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ขายเงินสดตามสภาพครับผม รถบอดี้บางๆนะครับ สีสันก็ยังดูดีครับ สวยเงางามครับ มีเก็บบ้างนิดๆหน่อยๆครับ ขายตามสภาพ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับ เกียร์ออโต้ ภายในสะอาดครับ เป็นเบาะหนังสีดำครับ แผงประตูก็ยังยังยังสวยอยู่ครับ เบาะหนังสีดำเบาะไม่มีขาดไม่มีแตกครับ ใส่เป็นพวงมาลัยซิ่งนะครับ คอนโซลก็ยังยังดูดีอยู่ครับ สีสีสีบรอนซ์นะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่ได้ติดแก๊สครับผม ขับขับทางไกลสบายได้ครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ แอร์เย็น สนใจดูรถเขตแจ้งวัฒนะกรุงเทพครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดแปด